สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่
เ
สวัสดีครับพ่อเป็ด
ะ
ออโชคดีทุกคนส่งมา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกคนว่า
มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ
ครับ
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
พ่อเป็ดงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม เลขเข่าค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะโทษค่ะคุณพ่อ
เออ
คุณพ่อหายมาจากฝันคุณพ่อจำได้บ่
ถามบ่
สามฝัน
สามฝันเนาะค่ะ ฝันที่สามนี่โค้งสุดท้ายเลขพ่อเป็ดเข่าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นหายมา หนึ่งสี่เนาะค่ะ ฝันเห็นผู้หญิง ลัดทางเด็กหน่อยเนาะค่ะลัดทางเด็กหน่อย
เออแม่นอยู่
บ่ให้เด็กหน่อยไปน้องซ้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เออมาให้หน่อยภาษาให้มันส่งน้ำใต้มันนะ
ค่ะ อย่าไปตกน้ำตาย ลัดทางไว้
มันเลยลาดไว้มันก็อยู่มันก็โลเล่โลเล่อยู่หน่อยมันไปบ่ได้
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นตีให้เนาะค่ะ
เออ
หนึ่งหาเพิ่นว่าตัวกันหนึ่งสี่เข่าตัวกันค่ะ เพราะว่าผู้หญิงน้ำสี่เนาะค่ะ ตัวนี้เพิ่นตามมาตั้งแต่คลิปแรกคลิปสองแล้วก็คลิปสามเนาะค่ะบ่แน่อาจสิมางวดนี้ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออแม่แม่
ค่ะ
ไปไหนมาเก้าสามศูนย์เนาะ
ค่ะ เลขของคุณพ่อเข่าค่ะ ทั้งเบิด ที่เข่ามาติดติดๆกันนี่สองงวดซ้อนเนาะคุณคุณพ่อเนาะสองงวดซ้อนสองงวด
เออสองหัวสอง
ครับ
ติดค่ะ ถ้าเข้างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สามเนาะค่ะ เคยสามตัวแตกมาแล้วเนาะคุณพ่อเนาะเลขของคุณพ่อสามตัวแตกมาแล้วค่ะ
อ่า
ตรงตรงๆแตกมาแล้วแต่กะพ่อ เข้างวดนี้งวดที่สองมา
มัน
ก็หยุดเนาะคุณพ่อเนาะหยุดพองวดที่สามมามาเข้าอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะสิเป็นแบบนี้ค่ะ
หยุดมันหยุด
งวดนี้ ฝันแรก
เออพันแรกพันเมื่อคืนนี่
ของ งวดนี้วีคนี้เนาะ
พันเอองวดแรก
ค่ะฝันแนวไรคุณพ่อ
เมื่อคืนนี่พันแล้วพันเราไปเอาเหล็กเอาเหล็กเขียนเหล็กตัวพันไว้นั่นไปเสี่ยง ไปเสี่ยงแล้วก็ มานอนพันเมื่อคืน พันว่ามีงานมีงานตรงนี้นะบ้านนี่มีงานแถวนี้ละ
ค่ะ
เขากินเลี้ยงกันขนาดเมื่อคืนนี่นุ่งแพร่ขาวมาอะไรเป็นผู้ต้มมันยังไงเขากินคนที่ไม่ทางที่ไปที่มานะ
โอ้
เลขไปเสี่ยงไว้
ค่ะ
บ้านนี้เริ่มมาพันต่อมาอีกพันมาบ้านนี้มาซื้อเลข มาซื้อเลขมาซื้อหอบมาซื้อเลขปึ๊กก็ถือมาซื้อตัวไหนเพิ่นว่า ตัวนี้มันคือมันจะแม่นเลขลาง
ค่ะ
ซื้อตัวไหนเลขนะเพิ่นว่านี่ได้ซื้อตัวนี้สิบแปดนี่เพิ่นโอ้ยมันบ่แม่นดอกเพิ่นว่า
อืม
ซุยนี่เนาะโอ้เกือบเกือบเพิ่นเกือบถูกเพิ่นว่าเพิ่นว่านะ
อืม
ตัวไหนสั่นตัวว่าว่าไปซื้อเอาสองแปดนั่นเพิ่นว่า
อืม
สองแปดมันสิออกสองแปดตัวนี้มันบ่ออกดอกเพิ่นว่า
อืม
โอ้สิบแปดบ่ออกดอก
เออสิบแปดซื้อมาเว้ยเนาะเพิ่นว่า ซุยเลยเพิ่นเกือบถูกเพิ่นว่า
อืม
แน่นอนเนาะมั่นใจนะเนาะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นมันสองแปดเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเอาสองแปดดีกว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เลยมันได้สองแปดมันคือเลขล่างนะ
อืม
อืม
เลขบนเพิ่นให้ สามศูนย์สาม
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 สามโตเออ
เอามาแต่ไสสามศูนย์สาม
สามสามเอาเลขนี่ได้เสียงไว้นั่นเลขของ
โอ้
โอ
นั่นเสียงไว้เสียงไว้
้
เห็นเขียนไว้แล้วก็เสียงไว้นะ เสียงมันพันมันคืนนะกินเลี้ยงกันเต็มสองสามเพื่อนมาร่วมกันหมุนเดียวกัน
อืม
เป็นวงใหญ่เลยนะกินม่วนกันขนาดเมื่อคืนลินกินเลี้ยงนะ
ค่ะ
มันรวมอยู่ไสคุณพ่อ
นี่เพื่อนนี่นะน้ำบานนี่นะเออเออบริเวณนี่แหละนี่เต็ม
มันรวมอยู่เรือนคุณพ่อ
อืม
เลยนี่
บริเวณหน้าบ้าน
เออบริเวณนี่เต็มแถวนี่ตามเพื่อนนี่เต็มเบิดนะ
เต็มเลย อืม บ้านเลขที่
บ้านเลขที่คุณพ่อ
มันคือทางเก้า
สามสิบเก้าบ้านเลขที่
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ้านเลขที่ของคุณพ่อ
เอาตัวนั้นตัวนี้แล้วตรงตรงมันนี่แล้วง่ายดิบ่ต้องเอาตัวอื่นหรอก
ค่ะ
สองแปดกับหนึ่งแปดกับ
หนึ่งแปดกับสองแปด
หนึ่งแปดเขาว่ามันบอกออกเขาว่า
อืมแต่ว่ากับกันไว้แน่อยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
มัน
อันที่อันที่บ่ออกนั่นล่ะค่ะ
เออ
อืมสำคัญ
สำคัญคุณพ่ออันที่เขาบอกว่ามันบ่ออกนั่นล่ะค่ะ
อืม
มันมัก
โอ้
กับกันไว้นำแน่คุณพ่อเนาะกัน
ออก ค่ะ
แม่อยู่คนละโอ้คือขับแจกคนนะ
ไว้นำแน่ ครับ
อืม
โอ้คนค้นใจซะเลยคนน่ะ
อืม
พูดเลยมันไปสองแปดคนนะ
โอ
อืม
้ เลข
หนึ่ง
แน่
ไปสองแปด
หนึ่ง
แน่นอนเลยคนน่ะ
ค่ะ
หนึ่งแปดบวกดอกสิมาออกแถวสองแปดนั่นเพิ่นว่า
เออสองแปดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เขาว่า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถามคุณพ่อเนาะ อยากหูต้นสายปลายเหตุว่าเลขสามศูนย์สามนี่ ที่คุณพ่อเสี่ยงไต่หมอนนี่
เออ
คุณพ่อเอามาแต่ไส
พันแต่มือนั่นละพันมันพันพอเท้านี่นะมันมาแน่นอนเลยมาเอามาเขียนมาเสียงมันนะ
ครับ
พันแต่เท้ามันมา
อืม
โอ
แน่นอนมันมั่นใจเจ้าของนะ
้
อืม ก็เลยบ่อยากเว้า
เออบ่อยากบอกเนี่ยมันบ่ได้มันยังมันยังผ่านมันบ่ผ่านไปยังยังมันห่างนะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เลยมาเขียนไว้เมื่อคืนก็เสียงเอาใส่หมอนไว้กันสิกันที่มีโสมเวลาที่ให้พันดีๆเด้อว่าให้พันในกินหนังกินนี่ให้มันม่วนเลย
ค่ะ
นอนปุ๊บว่าก็พันเลยนะ
โอ้
พันวันนี้เขาเอิ้นมากินเลี้ยงกันวันนี้นุ่งเสือยังดอกนุ่งแพ้เข้ามาเนี่ยเมื่อคืน
ค่ะ
ต้มมันนะนี่เขากินนะเขาก็มาเต็มเลยนะบางคนเป็นรู้หลายหมู่บ้านมัน
อืม
ครับ
คือเรามาร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
แต่หมู่กันดอกคนละคนที่เสือได้ตัวผัดล่ำมาได้ได้ตัวก็ได้
อืมฟ้อนไว้เลย
ล่ำ
ไปฟ้อนพร้อม
ล่ำล่ำพอผู้หญิงนั่งไม่แถวนั่งแนม
โอ
โอ้
้
นั่งไม่แถวเลยผู้หญิง
ครับ
พิจารณาขาวๆมีคนงามๆ
อื
จำหูชื่อเขา
ม
ครับ
บาดเลยเลยหูเมือหูเมือบาดนึงมันนอนอีกพันต่อบาด
โอ้
นี่สัวเดียวเขาเขาเดียวแต่ว่าที่แจ้งนี่
ครับ
ค่ะ
ว่าที่แจ้งตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่เขาครับสองแปดนี่
อืม
มันแจ้งที่แจ้งได้ตีหาได้นอนลงเขาเรียกเสือกพ่อเขาไข่อยู่นะ
ค่ะ ซ้ำอีกรอบเนี่ยคุณพ่อ อันสองแปดนี่ซ้ำอีกรอบเนี่ยว่าฝันจังได
ฮะ นั่นละ พ่อเขาไข่เขาไข่นอนนะคือจะเห็นคนย่างมานะย่างมานอนนะก็นอนเขาเดียวเนาะแจ้งนะนอนลงอีกนะ
นอนแป๊บเดียวก็แจ้ง
เออมัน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 เป็นบางบทมาหานะ
โอ
ครับ
้
มาหาปุ๊บก็ซื้อเลยเมื่อเมื่อไม่เละเมื่อแน่คนน่ะนี่ได้ซื้อที่ตัวว่าเขาก็เลยจับไปมึงโอ้คนน่ะส่วนคนสวิกปดเลยเนาะคนเกือบถึงเลยก็แน่นอนแห้งว่าคนน่ะนะ
อืม
บาเนี่ยคนน่ะมันไม่ได้เอาที่นี่คนน่ะสองแปดคนน่ะ
อืม
สองแปดนี่ออกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คนน่ะ
โอ้
คนว่าน่ะ
ครับ
บาเนี่ยเลยพันเห็นปูปูคนตายจริงๆคนเขมรนี่เฮ็ดสังวัดเท่านี้ละ
ครับ
ปูหูหล่อปูเนี่ย
ปู
ปูท่านี่
ปูทะนีอ๋อ
เขาอยู่เพิ่นอยู่วัดคนละ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นอยู่วัดวันนี้เพิ่นใส่หน่อยมากคนหนึ่งมาถามเลข ให้เพิ่นแหน่เป็นหยังจักโตเพิ่นจักสองโตเพิ่นโอ้ยบ่ฮู้ดอกตัวบ่ฮู้เลขดอกว่า
โอ้
เลยบ่ได้บอกเล็กน้อยได้
ครับ
ค่ะ
บาดแล้วนะจะได้ก็ให้เพิ่นแหน่จักสองโตเพิ่นน่ะปู่เพิ่นจะได้เพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
บ่ฮู้ว่าเลยบ่บอกเลยนะ
อืม
ผันนอนลงว่าผันต่อไปอีกโอ้ยเดี๋ยวพันเนี่ยเนี่ยพันว่าเห็นสองแปดนี่ละเขาบอกสอง
โอ
อืม
แปดนี่แต่บ่ได้บอกครูบาเด้
้ ค่ะ
ครับ
บ่ได้บอกเพิ่นได้บ่ฮู้แต่ว่า
อืม
อืม
เลยมาซื้อสิบแปดบาทถือสิบแปดไปแล้วหมอน่ะมันของเฮิงบาทหมอน้ำดำมาซ้อมมัน
เป็นผู้ชายแม่นบ่
เออโอ้โหแน่นอนเลยคนน่ะสวยปดเลยนะเกือบถือคนน่ะมันออก
โอ้
สองแปดคนได้เลขคนน่ะสองแปดแน่นอนคนน่ะ
อืม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนน่ะมันมีเท่านี้ละพัน
อืม ฝันส่ำนี้สั้นๆ
เออ
ครับ
แต่ก่อนที่สิฝันว่าเขามาบอกเลขนี่ ฝันเห็นหลวงปู่ก่อนเป็นหลวงหลวงปู่ที่เพิ่นเสียไปแล้ว
เออลุง ปู่ท่านี่เพิ่นให้หน่อยใส่หน่อยมาสวัสดิ์ผมมาถาม
ใส่เด็กน้อยมาถามแต่คุณพ่อบ่บอก
ถามเลยโมโห โมโหตัวว่า
อืม
มันก็บ่ฮู้เลยบ่ได้ฝันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะท่านฝันตัว
อืม
ว่าก็จะได้ให้เพิ่นแน่เพิ่นน่ะ
อืม
มาจะได้โมโหตัวเพิ่นว่าแล้วบ่นี่ว่าให้เพิ่นแน่เพิ่นโมโหตัวว่านี่หน่อยมันก็หนีว่า
ค่ะ
อืม
ว่าก็เล่นพันต่อบัดนี้
อืม
มันต่อก็ซื้อเลขว่าซื้อเลข
ฝันต่อว่าได้ซื้อเลข
ฝันว่าคุณพ่อนี่ไปซื้อเลข
ไปซื้อเลขก็จะบ่ได้ไปซื้อของเขาจะไปซื้อใช่หรอกแต่ว่าไปซื้อเลขมาถือบินมาสิบแปด
อืม ค่ะ โอ้
สิบแปดมอนก็ขอเบิ่งว่าเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะสิบแปดตัวโอ้ยมันเกือบถึงเลยพุ่นน่ะมันใจขาดนอกพุ่นน่ะเกือบออกตัวนี้เลยมันออกสองแปดพุ่นพุ่นว่าเลข
โอ้
สองแปดออกแล้วพุ่นน่ะนี่เราแบบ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 พันสุดมันออกแปดเก้าเนี่ย
โอ
แม่นครับ
้ แปดเก้านี่เพิ่นว่าจั่งใดคะคุณพ่อตอนนั้น
เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันมันบอกตัวนี้มันออกแปดเก้าเห็นบ่เขาว่าส่วนนอก
มันบอกตัวนี้ดอกเพิ่นว่าเนาะ เออ แม่นครับ
มันก็ออกแปดเก้าตรงๆเลยเลย
เพราะว่าโค้งสุดท้ายมาตามคุณพ่อเพิ่นว่าตัวนี้มันบ่ออกดอกมันสิออกตัวนี้เพิ่
อ๋อ
มันจะออก
ค่ะ
นว่า
มันจะออกตัวแปดเก้าเลย
มันก็ออกแปดเก้าตรงๆอีหล
ครับ
ออีกตรงๆตัวส่วนนอก
ค่ะท่านผู้ชม อุ้ยเว้ามาขนหัวลุก
อะ
นี่ละตัวนี้
ค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้คนหัวลุกอีกแล้ว
แบบเรียกกันนะ
ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเคย
เคยพันแน่
ฝันแบบนี้เนาะ
เออ มาพันแน่ว่าสิบแปดเขาว่ามันแม่มัน
ค่ะ
ครับ
มันออกสิบมันออกสองแปดมันเขาว่า
อื
อืมครับ
ม
มันแบบทรงเดียวกับตัวนั้นนะ
ทรงเดียว
ค่ะ
แบบเดียวกันคือชุดมันออกกัน
เออสุดนั่นละสุดออกแปด
แม่น
แปดเก้าหรือว่า
แปดเก้าน่ะเออแปดเก้านั่นละ
แปดเก้า
แปดเก้าตัวเดียว
คุณพ่อฝันก่อนสิแจ้งแม่นบ่คุณพ่อ
พันน้องที่หาแน่นอนลงไป
ครับ
อืม
เข้าเดียวพันเลยวะ
ค่ะ
ไม่หูเมือนอนลุกเลยวะ
อืม
มั่นใจคักบ่ตัวนี้คุณพ่อ
มันใจว่าจะสืบสองแปดนี่ละ
สองแปดนี่มั่นใจคัก
มันใจเขามันเคยพันเคยพันมาเด้
ครับ
หนึ่งแปดสองแปดค่ะท่านผู้ชมสองขุมนี่ละ
หนึ่งแปดสองแปดเนาะ
อืม
ค่ะ สองขุมนี่
เลขล่างเลยแล้วนี่
จังๆเลยเนาะคุณพ่อ
ครับ
ว่าล่างมันเคยออกลายให้มันว่าเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันออกเราก็นี่เขาว่านะ
ค่ะแต่
ครับ
มันออก
ส่วนมากตรงๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะตรงๆเลย
ตรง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 ตัวนี้เพราะว่ามันสองแปด
ค่ะ แต่ถ้าตกกลับนี่ก็บ่ต้องบ่ต้องนักซ้ำตรงๆเนาะบาวทองพูน
ไปตรงไปเลยนะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพลิกแพลงเอาเนาะมัก
อ่า
ค่ะ
แนวใดก็ตามสะดวกเนาะคุณพ่อเนาะมัก
ค่ะ
เออ
ตัวนั้นก็จับตัวนี้ มักตัวนี้ก็แล้วแต่เพิ่นสิ
ค่ะ
ตัวนี้เลยเขาบอกเลย
หมุนเอาเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆคือสองแปดนี่
สองแปดเขามั่นใจครับเขาก็ออกไปแล้วเขาว่า
คักๆเพิ่นว่า ก็อย่าลืมติดหนึ่งแปดนำ
มันออกสองแปด
สองแปดนี่เขาบอกว่ามันออกไปแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
มันออกแล้วนะมาสื่อสิบแปด
อืม
ช่วยเลยคนเกือบถือเขาว่านะ
โอ้สุยเพิ่นบอกว่าสองแปดนี่มันออกแล้ว แต่ว่าคุณพ่อมาซื้อสิบแปดเพิ่นขอเบิ่งบิลนำเพิ่นว่า
ออกแล้ว เออโอ้ยมัน
มันสุยเพิ่นว่า
มันสวยมันออกไปแล้วคนละสิบแปดนั่นโอ้สองแปดคนละ
อื ม
ครับ
แปดแปดเก้าล่ะมันบ่ออกเลยมันออกแปดเก้าเขาว่า
ค่ะ อืม
มันออกไปแล้วแปดเก้าเขาว่า
คือคุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่าที่เพิ่นไปซื้อเลขเนาะซื้อไปซื้อสิบแปดมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ป่านนี้ผู้ชายคนนั้นมาขอเบิ่งบิล เพิ่นก็เลยบอกว่าสิบแปดเนี่ยสุยเพิ่นว่าขนแตกเลยเพิ่นว่าคุณพ่อเนาะ
เออ
มันบ่ออกมันบ่ออกสองแปดมันออกแล้วเพิ่นว่า
อืม
มันก็เดียวกันนะกับสุดก่อน
ก็นักสองแปดเนาะมั่นใจสองแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นผู้ชายดำๆแม่นบ่คุณพ่อ
ผู้ชายปลาโตคือกันล่ะ
บาโต
เออ
ผู้เก่าแม่นบ่
แต่มันหมอนั่นน่ะหมอว่า
โอ้
มันออกแปดเก้าเลยล่ะมันออกแล้วแปดเก้าเขาว่า
อืม
อืม
มันหมอนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
มันมาหากันเมื่อคืน
อ่ะได้โตเด็ดแล้วบัดนี้ครับท่านผู้ชม
อืม วันศีลพร้อมเนาะคุณพ่อเนาะ
วันศีลนะ
ค่ะ
มาฟันวันที่แก่มาซ้ำท้ายเลยแล้ว
อืม มักมาวันศีลค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มักมาวันศีลค่ะ
แต่สองแปดนี่แน่นอนของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
ฝันขอนสิแจ้งเนาะฝันขอนสิ
ตอน
ค่ะ
วันที่แจ้งแล้วที่หาแห้ง
แจ้ง
อืม
นอนลงเขาเดียวมาพันเฉยว่า
คือขอนสิแจ้งช่วงตีสี่ตีห้านี่เพิ่นกำลังสิกลับเนาะคุณพ่อเนาะเพิ่นอาจสิผ่าน
เอ
อืม
มาแล้วมาบอกก็ได้
อย่างมานี่ล่ะขอมึงวิ่งกันนี่นี่ล่ะนี่ในทาง
อืมอยู่หน้าบ้านเลย
ค่ะ
ในทางนี่มึงได้ดอก ในทางนี่ล่ะมันก็
หน้าทางนี่แม่นบ่หน้าบ้านหน้า
ครับ
ในทางนี่นะทางหิน
ทาง
ครับ
ค่ะ
นี่ทางปูนนะมันก็เขาก็ไปผุด
อืม
ครับ
เขาต้องย่างมาเขาขอเบิ่งเขาขอบันนี้เขาก็ไปเลยว่ะ
อืม
ครับ
เขาปาโต้ดอก
อืม
เอาหลังวัดไปเลย
แล้วก็ไปทางไหนโอ้โห
อุ๊ย
เออ
ฝนกำลังมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชค มีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะ ขอบคุณค่
เออโชคดีโชคดี
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ด
ะ
เออ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อเป็ดฝันคืนวันพระเพิ่นว่าวันศีลใหญ่เพิ่นว่าค่ะ แต่ก่อนพ่อเป็ดสิฝันนี่พ่อเป็ดได้เสี่ยงเลขใต้หมอนเพิ่นว่าเลขตัวนั้นก็คือสามศูนย์สามเนาะค่ะที่เพิ่นเสี่ยงใต้หมอน เพิ่นก็อธิษฐาน ถ้าเลขตัวนี้สิออกเพิ่นว่าให้ พ่อเป็ดนี่ฝันดีเพิ่นว่าค่ะ ตกยามมื้อแลงมาฝันบัดนี้เพิ่นว่า ฝันว่า มีคนมาเต็มเฮือนเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ มาละกะ มาชุมนุมกันเพิ่นว่าหันจักมาหยังแหน่มากินมาอยากอยู่นี่เพิ่นว่าค่ะนั่งเรียงกันเป็นแถวเพิ่นว่าค่ะ เต็มเฮือนเพิ่นเต็มหน้าบ้านเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็ได้ร้องรำทำเพลงเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน แล้วก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่า ฝันต่อไปเห็นปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะอยู่บ้านเพิ่นนี่ละ ใส่เด็กน้อยเพิ่นว่ามาขอเลขกับพ่อเป็ดเพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยก็แล่นมาขอเลขนำพ่อเป็ดแต่ว่าพ่อเป็ดนี่ ว่าบ่ทันฝันเนาะค่ะบ่มีเลขให้เด็กน้อยก็เลยแล่นกลับเพิ่นว่าค่ะ จังไดจังมาหูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าหูเมื่อพอหูเมื่อมาแล้วนอนต่อเพิ่นว่าฝันอีกคอนสิแจ้งเพิ่นว่า ช่วงคอนสิแจ้งนี่มาฝันว่าย่างสวนทางกันกับผีเพิ่นว่าค่ะ เป็นผีผู้ชายเสื้อบ่ใส่เพิ่นว่าโตดำๆจอยๆเพิ่นว่า สวนทางกัน ละผีนี่ก็เลยเว้าขึ้น ไสได้เลขตัวใดว่าสั่นมาแตะซื้อเลขตัวใดว่าสั่น ในความฝันพ่อเป็ดมาแตะซื้อเลขเนาะค่ะได้บินเลขมาพร้อมเลขที่พ่อเป็ดซื้อก็คือหนึ่งแปดเนาะค่ะหนึ่งแปดเป็นเลขที่พ่อเป็ดซื้อ ผีถามเบิงว่าพ่อเป็ดนี่ซื้อเลขตัวใดพ่อเป็ดก็เลยเอาบิลให้เบิงเนาะค่ะผีก็เลยบอกว่า โอ้ยเฉียดไปเนาะว่าสั่นเกือบว่าสั่น แต่บ่ถืกเพิ่นว่า เลขมันออกไปแล้วเพิ่นว่าเลขมันออกสองแปดเพิ่นว่าค่ะผีบอกพ่อเป็ดว่าเลขออกแล้วเลขออกสองแปด เพิ่นว่าสิบแปดนี่บ่ถืกหรอกเพิ่นว่าเกือบถืกแต่ว่าบ่ถืกเพิ่นว่าขนแตกไปเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบอกพ่อเป็ดเนาะค่ะ พ่อเป็ดว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ เมื่อขึ้นมาอู้ฝันเลขตัวนี่เพิ่นว่าฝันช่วงประมาณตีห้าเพิ่นว่าแจ้งจังปางแล้วเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ พ่อเป็ดก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือสามศูนย์สามเนาะค่ะเป็นเลขเสียงไต่หมอนค่ะแล้วก็สามเก้านี่เป็นบ้านเลขที่ของพ่อเป็ดเนาะค่ะที่มีการชุมนุมกันคนมาเต็มเฮือนเนาะค่ะ มากินมาอยากอยู่นี่ลองรำทำเพลงเนาะค่ะบ้านเลขที่สามสิบเก้าค่ะแล้วก็สองแปดนี่เน้นเลยพ่อเป็ดว่าสองแปดนี่มาแท้ละเพิ่นว่าค่ะ เลขผีบอกเนาะค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะเพราะว่าผีบอกว่า มันสิออกตัวนี้ว่าสั่น มันสิออกสองแปดว่าสั่นเพราะว่าเลขสองแปดนี่มันออกไปแล้วเพิ่นว่าค่ะในความฝันเลขสองแปดนี่มันออกไปแล้วเพิ่นว่าแต่เก่าถ้าฝันแนวนี้มันมาอีหลีตรงๆเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็หนึ่งแปดเนาะค่ะหนึ่งแปดนี่เป็นเลขพ่อเป็ดไปซื้อในฝันเนาะค่ะพอในฝันพ่อเป็ดนี่ซื้อเลขหนึ่งแปดแล้วผีมาทวงว่าสิบแปดมันบ่ออกดอกว่าสั่นสิบแปดมันบ่ออกมันออกสองแปดว่าสั่นเลขออกไปแล้วว่าสั่น พ่อเป็ดนี่ขนแตกว่าสั่นพ่อเป็ดว่าให้เนาะค่ะผีว่าให้พ่อเป็ดเนาะค่ะว่าพ่อเป็ดนี่ขนแตกซื้อเลขสิบแปดบ่ถูกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ